สองหรือเจริญนั่นด้วยซ้ำไป จังหวัดน่านเดิมนี่มันจะขยายขยายเขตอยู่ถึง หลวงพระบางนะครับ หลวงพระบาง ชัยบุรีนี่จะเป็นเขตของจังหวัดน่านหมด แต่ว่าเราเสียกรุงเราเสียรัชกาลที่ห้าในสมัยรัชกาลที่ห้าเพื่อรักษาแผ่นดินใหญ่เอาไว้ รัชกาลที่ห้าขอญาติฝรั่งเศสเมืองขึ้นไปตัด ฝั่งโขงแม่น้ำขวาด้านขวาของฝั่งโขงนี่ก็เลยไปก็เป็นของลาว เป็นของขณะนี้ก็เป็นหลวงพระบางเมืองเก่า เพราะว่าคนผู้ครองนครน่าน มีขุนนุ่นขุนฟองเจ้าพระยาภูคา ขุนนุ่น ผู้เป็นพี่ให้ไปครองหลวงพระบางเมื่อก่อนนั้นชื่อจันทบุรีใช่ไหมครับ ขุนน้องผู้ผู้ขุนน้องขุนฟองก็ครองเมืองวรนครเมืองยมเมืองย่างเป็นต้นกำเนิดของจังหวัดน่านจนจังหวัดน่านต้นกำเนิดเกิดที่นี่แหละครับ เกิดที่พระธาตุจอมพริกนี่นะครับพระธาตุจอมพริกขณะนี้ก็ยังมีหลักฐาน มีคือเมืองมีอะไรอยู่นะครับ แล้วก็บ้านกงของเราเนี่ยเดิมมันอยู่ที่ข้างล่างครับที่ทุ่งนาห่างจากตรงนี้ไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรติดกับลำน้ำย่างแต่ว่าเกิดน้ำท่วม น้ำท่วมมากผู้คนตายพระภิกษุสามเณรล้มตายเป็นอย่างมากครับจึงอพยพมาอยู่ที่สูง <coughs> ตอนนั้นมีอยู่ยี่สิบแปดหลังคาเรือนขณะนี้มีอยู่สามร้อยห้าหลังคาเรือนครับ เป็นบ้านใหญ่พอสมควรไม่ได้แยกหมู่บ้านนะครับไม่แยกว่าบ้านกงหนึ่งกงสองไม่ได้แยก กำนันเดียวกัน ผู้ใหญ่บ้านเดียวกันวัดเดียวกันโรงเรียนเดียวกัน รวมถึงจังหวัดน่านมาถึงระยะหลังสุดนี่คือเจ้าผู้ครองนครน่านพระเจ้าสุริยพงศ์ฤทธิเดชแต่งชุดไทยลื้อนะครับชุดไทยลื้อนี่จะไม่ใส่เสื้อ
อ๋อ อ๋อ
ครับมีผ้าพาดโพกหัวผ้าพาดบ่าแต่งชุดสามเหลี่ยม
พระเจ้านาน
ครับ พระเจ้าน่านครับผู้ครองปัจจุบันนี้เอาวกมาถึงว่า ประวัติของวัดกงเลยนะครับโดดเข้ามาอันนี้เป็นคุณพ่อคุณแม่ของครูบาเจ้าเจ้าวาดวัดบ้านกงหลวงปู่ครูบาบ้านกงนี่นะครับ นี่เป็นคุณพ่อคุณแม่ของท่าน
คือท่านนี้
นี่เป็นน้องของท่าน
ท่านนี้เหรอ
ครับคนนี้หลวงปู่กงครับเป็นผู้จัดสร้างวัดกงเป็นวัดแห่งแรกนะครับตอนนี้ท่านมรณภาพไปอยู่สามสิบห้าปีมาแล้วพรรษาแปดสิบแปดพรรษา
อ๋อ
นะครับ
พระครูแล้วเหรอ
เช่นเดียวกันครับรูปเดียวกันแต่รูปปัจจุบันนี้คือครูบารังสีธรรมนันท์รูปนี้นะครับท่านเกิด สองพันห้าร้อยยี่สิบ ขณะนี้อายุก็ย่างเข้าปีนี้ปีที่สี่สิบสี่ ครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ท่านเป็นพระนักพัฒนาหลังจากที่มามาอยู่ตรงนี้วัดก็เหมือนกับวัดทั่วไป เหมือนวัดชนบททั่วไปเล็กๆไม่มีอะไร วัดนี้มันเจริญมานี่แบบก้าวกระโดดมาหกปีเท่านั้นเอง ตั้งแต่ปีห้าหกมาถึงหกสามอ่ะห้าหกเจ็ดปีเท่านั้นเองโดยท่านครูบารูปนี้แหละครับครูบารังสีเมืองนัน ท่านมี คุณพ่อของท่านอายุแปดสิบเอ็ดปีเอามาไว้ที่กุฏิด้านล่าง ยังมีชีวิตอยู่นะแต่แม่ท่านเสียชีวิตไปยี่สิบห้าปีแล้วมีลูกคนเดียวท่านเลยมาบวชเป็นพระไม่สึกไปที่ไหนแล้วอุทิศตนเพื่อศาสนาโดยเฉพาะเลยสิ้นบุญกับผ้าเหลือง ท่านก็ด้วยความตั้งใจด้วยความแน่แน่ ก็เรียนจบปริญญาตรีมาก็มาพัฒนาวัดตั้งแต่ขณะนี้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลยม ครับตำแหน่งอย่างอื่นไม่มีนะครับท่านไม่รับ หลังจากที่ท่านได้มาอยู่ตรงนี้แล้วท่านก็ มีแต่โบสถ์หลังเดียวหลังหลังที่องค์พระประธานนอกนั้นไม่มีอะไรเลยว่างเปล่าหมด ท่านก็มาคิดสร้างขึ้นมาโดยตั้งนิมิตฝันว่า ต่อไปนี้วัดของข้าพเจ้าวัดของพระพุทธเจ้านี่จะต้องดีจะต้องสวยจะต้องงามจะต้องเด่น เมื่อเป็นสวยความงามความเด่นแล้วจะต้องให้พี่น้องประชาชนเข้ามาเห็นคุณค่าความสำคัญของวัดวาอาราม ท่านได้ตั้งปฏิฐานแน่วแน่อยู่เป็นวาหกเจ็ดวันนิมิตฝันเป็นจริง คุณหญิงพรทิพย์ณรงเดชพระหบดีที่กรุงเทพที่เจ้าของสยามยามาฮ่าเจ้าของอ่าค่ายดาราหนังเนี่ยมีคุณกฤษคุณนพคุณกรลูกของท่านสามคนชายท่านเอาเงินมาให้ ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งล้านสามแสนบาท จากเงินจุดนั้นก็เป็นจุดที่ประกายให้ท่านมีพลังใจ เอาดอกเอาผลของเงินจุดนั้นมาสร้างครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่สร้างที่สุดก็คือสร้างหลังนี้ก่อน เพราะท่านมีของเก่ามากมายแต่ไม่มีที่เก็บ มาสร้างตรงนี้ขึ้นก็ได้ความร่วมมือของพี่น้องประชาชนบ้านก๋งนี่แหละครับช่วยกันแบ่งเป็นหมวดเป็นหมวดเป็นหมวดมาจนสร้างจนแล้วเสร็จ ครับก็ไม่ทราบว่าเป็นเงินงบประมาณเท่าไหร่ก็คงเป็นหลักล้านนะครับ สร้างขึ้นไปสร้างไว้เมื่อสร้างนี้แล้วเอาของเก่ามาเก็บไว้ เริ่มเข้ามาพี่น้องประชาชนเห็นความสำคัญของวัดเข้ามาแล้วมาแล้วได้ธรรมะมาแล้วได้คุณค่ามาแล้วได้ความรู้มาแล้วได้ประสบการณ์ ก็เริ่มเปิดขึ้นมาเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็ต่อเติมชั้นล่างจากมาไม่นานท่านมีเงินมาหน่อยท่านก็ซื้อตู้ใส่ซื้อตู้เก็บเป็นเอกสารทั้งหมด ก็เป็นจุดของการเริ่มท่องเที่ยวเข้ามา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ เข้ามาแล้วท่านก็มืดหย่อนเริ่มมีลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาจากนั้นท่านก็สร้างศาลาหลวงนะครับ ศาลาที่อบรมปัจจุบันนี้ อบรมพี่น้องประชาชนนิสิตนักศึกษาน้องๆเยาวชนอบตต่างๆพระเถระผู้ใหญ่ในภาคเหนือหกเจ็ดจังหวัดหนึ่งปีก็จะมาสังคายนากันก็ใช้ศาลาหลังนี้เพราะเรามีที่พักชั้นล่างด้วย รับได้คนหนึ่งประมาณเจ็ดสิบคนต่อวัน รับได้ทุกวันนะครับวันนี้ก็จะมีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกกทสถิติจังหวัดพาณิชย์จังหวัดจะมาอยู่ประมาณแปดสิบท่าน มาศึกษาดูงาน เที่ยวแบบท่องเที่ยวแบบมีความสุขตามวิถีน่าน นะครับวันนี้ก็จะมาที่นี่ครับเมื่อสร้างขึ้นมาศาลาหลวงสร้างขึ้นมาท่านก็สร้างไปเรื่อยๆแหละต่อไปนี้สร้างซุ้มใหญ่ซุ้มโขงยักษ์ใหญ่ขึ้นมาอีก สร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิขึ้นมาก็มูลค่าก็อยู่ประมาณหลักร้อยขึ้นไปหลักร้อยกว่าล้านสองร้อยกว่าล้านสามร้อยกว่าล้านประมาณนี้ครับเงินบริจาคทั้งหมดไม่ได้เงินจาก
เป็นเงินบริจาค
จากสำนักพุทธ ไม่ได้เงินจากสำนักพุทธเลยท่านไม่รับท่านปฏิเสธกลัวจะมีปัญหา ก็รับจากลูกศิษย์ลูกหากฐินบ้างผ้าป่าบ้างจนเจริญขึ้นมาเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ก็มีนักท่องเที่ยววันวันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าสองสามพันคน เข้ามาวันเสาร์วันอาทิตย์
มาทุกวันไหมหลวงพ่อทุกวันทุกวันเลยไหม
อ่าทุกวันครับแต่ว่าถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี่จะเยอะมากครับ ก็รายได้เข้ามาก็วันก็ประมาณแสนกว่าบาท บางวันก็สี่ห้าหมื่นบางวันก็สองสามหมื่นมันไม่แน่ครับ ครับเสร็จแล้วเราก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่วัดของเราที่นี่คนงานแสนกว่าบาทคนงานแบ่งเป็นแผนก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 หมด แผนกทำกับข้าวแผนกทำอาหารแผนกต้อนรับแผนกดูแลความสะอาดดูแลห้องพักทุกอย่าง ครับผมก็เป็นคนงานคนหนึ่งครับแต่ว่ามีจิตอาสามาช่วยท่านอยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายต้อนรับ ครับคณะต่างๆเข้ามาก็ผมก็ครูบาเท่าก็ไม่ค่อยมีเวลาครับหลังจากนั้นความเจริญก็ขึ้นมาเรื่อยๆท่านก็สร้างขึ้นมาเรื่อยๆครับ ล่าสุดสร้างเรือนกาแฟ
อ๋อตรงนั้นใช่ไหมคะ
กาแฟสกาสบันกาคอฟฟี่ต้นสบันกาเป็นต้นที่หลวงปู่ปลูกขึ้นมาเก้าสิบกว่าปีแล้ว ดอกหอม
ตอนนี้มีอยู่ไหมคะ
ภาษาไทยมีครับมีอยู่ด้านหน้าครับเดี๋ยวสักครู่ไปเก็บได้เลยหอมมากครับเนี่ยก็เป็นชื่อว่าสบันกาคอฟฟี่เป็นที่บริการนักท่องเที่ยววันๆมันร้อนก็หลบเข้าไปข้างในเย็นสบายนะครับแล้วก็สร้างทีนี้ที่ของหลวงปู่มีอยู่ประมาณเจ็ดไร่ทุ่งนานะครับแต่ว่าหลวงปู่ครับหลวงปู่ยกให้หลานท่านไปแล้วหลานท่านด้านข้าง
สปันกา ด้าน
นโยบายของเจ้าว่าให้อย่าปลูกอย่างอื่นนอกจากทำนาแล้วให้ปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะบริการนักท่องเที่ยวนะอย่าไปพ่นอยู่พ่นยาแล้วไม่ได้พ่นนะให้ใช้ปุ๋ยแบบธรรมชาติเดี๋ยวสักครู่พี่น้องมีเวลาลงไปเดินดูครับผักสวยนะครับครับก็เข้ามาถึงวกเรื่องเรานะครับอันนี้ก็เป็นการสะสมของเก่ามากมายหลายอย่างหลายชนิด อ่าเมื่อก่อนเคยหายไปประมาณแปดหมื่นกว่าบาทมีดด้ามงามีดด้ามช้างนี่หายไปอยู่ประมาณหกหกเล่ม แล้วก็ของอ่ามีเหรียญหลวงปู่มีพระที่เขา น่าจะมีนักท่องเที่ยวเขาสั่งมา ผมก็ตอนเช้าหกโมงเช้ามาก็ กุญแจไม่ดีงัดออกไปแล้วครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้ตัวอะไร แต่คนงานเห็นว่าสะพายกล้องสวมหมวกใส่กางเกงขาสั้น สีกากีขึ้นมาแป๊บเดียวบอกว่าผมขอดูของเก่าหน่อยได้ไหมขึ้นมาพอได้ไม่เป็นไรคนงานก่อสร้างแป๊บเดียวห้านาทีแกก็แกะไปเลย ตอนนี้ก็ซ่อมใหม่หามาใหม่ครับอย่างนี้ยังมีดด้ามงาม้าด้ามช้างอย่างนี้มันของเขียงนะของหายากใช่ไหมครับณปัจจุบันไม่มีให้เห็นแล้ว ครับเพราะว่ามันก็ผิดกฎหมายด้วยครับแต่นี้แต่ตอนนี้มันเป็นของเก่าท่านก็รักษาไว้ครับงาช้างก็มีสองสามอันแต่ท่านที่ทราบท่านเก็บไว้ในห้องของท่านกลัวหายครับ
คุณพ่อคะของที่เราได้มาโดยเขาบริจาคหรือเราซื้อ
อ่าของนี้ส่วนหนึ่งก็บริจาคจากบ้านก๋งรักพี่น้องตำบลยม ส่วนหนึ่งท่านได้จาก เชียงตุง เชียงรุ้งที่ประเทศพม่าตอนบนนะครับเป็นไทยลื้อ เป็นเหมือนกับบ้านผมเนี่ยเป็นคนไทยลื้อ ครูบาเจ้าท่านไปสร้างโบสถ์ให้ สร้างให้ยังได้นี้ยังไม่แล้วเสร็จนะสี่ห้าปีแล้วแต่เขาไม่มีสตางค์ให้เขาก็เลยเอาของเก่ายกมาให้ ก็มากมายได้มากำหก รถหกล้อนี่รู้สึกจะสามคันรถ
ถึงว่าได้เยอะมาก
ครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้รับเมตตาจากลูกศิษย์ลูกหาจากชาวบ้านเอาไว้ที่บ้านไม่ได้
ค่ะ
มันมันไม่ดีเอาไว้แล้วจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็เก็บมาไว้ที่วัดครับ
ค่ะ
ก็สะสมกันไป ตอนนี้ก็ทำทะเบียนคุมอยู่ มหาลัยเชียงใหม่ก็จะมาดำเนินการอีกประมาณเดือนหน้าครับทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นลงรหัสลงอะไรแต่ตอนนี้เรายังไม่เป็นของ เราเรียกอะไรพิพิธภัณฑ์เป็นของของหลวงยังไม่ไม่มีนะครับ อ่าเราเรียกอะไรเราเรียกอะไรเป็น เป็นของที่ของของหลวงเลยนะเรายังไม่ได้ทำนะ
โบราณวัตถุอะไร
ครับอ่าใช่ครับตอนนี้ก็ยังเป็นของเอกชน
ของเอกชนเป็นของวัด
ของของวัดอยู่ครับ พอดีทางท่านเจ้าอาวาสกับท่านเจ้าอาวาสวัดอาญาไปเลยให้เป็นของวัดให้ดีแหละ ถ้าเป็นของหลวงมันจะย่อยตามมามันจะมีจุกมีจิกยุ่งยากรายงาน
ยุ่งยาก ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับครับพี่น้องเชิญแล้วครับก็มามาตามตามนี้นะครับ